ปรบมือต้อนรับหน่อยเร็ว ออกแล้วจ้า ไม่ชอบมากอก พระเอกต้นศุภโชติครับ
พบกับพระเอกขวัญใจมหาชนนะฮะต้นศุภโชติ
ลูกรัก
พระเอกผู้ มีความมุมานะ และบากบั่น ฝ่าฟันอุปสรรคมาหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง กว่าจะเดินทางมาถึงณจุดจุดนี้ได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขา แต่พระเอกคนนี้ก็ฝ่าฟันมาถึงณจุดจุดนี้ ด้วยแรงรักและแรงศรัทธา ด้วยแรงรักใคร่แรงเชียร์แรงใจของบรรดามิตรรักแฟนผู้ชมที่เคารพ พบแล้วกับพระเอกขวัญใจมหาชนต้นศุภโชติครับ ศิลปินรับเชิญนะครับคืนนี้กับทีมงานของพระเอกสิทธิพรแก้วเพชร เดี๋ยวสักครู่พบกับชุดใหญ่ด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง ประชันบทบาทการนะครับไม่ว่าจะร้องจะรำจะแหล่ด้านหน้าเวที นะครับ พระเอกน้องบาสไมค์ทองคำสิบดาวร้ายสอนรักพระเอกพิเชษประเสริฐพร พระเอกเดชาธรพระเอกศิริพรแก้วเพชรนะครับ พระเอกวีรพร นะเดี๋ยวดูถ้าเจอกันด้านหน้าเวทีรับรองมันครับพี่น้อง
เสียงแห้งต้องขอกราบประทานอภัยนะครับ วันนี้แห้งจริงๆนะ
ส่งเสียง ปราศัย ให้ท่านได้ หันสาง ชี้แจง ว่าจะ แจ่มแจ้ง
จุดจุดจุด จุดจุด ปรับหัวต้นด้วยเสียงของกลอง
ส่งเสียง ปราศัย ให้ท่านได้หันษา ชี้แจงว่าจะ แจ่มแจ้ง ไม่เสียด ยี่ห้อ ปอมหาเฮง จะร้องรำบรรเลงหลากหลาย นี่ออกมา ฟันธง อ องค์เพทาย ออกมา ฟันธง องค์เพทาย มาเอ่ยคำไข เข่งขัด ฝึกนะกันให้เนียน นะเรียนจนถนัดนะ ชี้เช่ง เด่นชา เชิดชาย รักษาหน้าที่ มีพันธะ ตามรักษณะ ทั่วใน ใต้ร่มเสวตฉัตรแห่งขติยราช เชื้อสายสุขุมารชาติราชบุตร ด้วยข้าพเจ้าเอง นามราชบุตรเพทาย องค์สมเด็จพระราชบิดาและองค์สมเด็จพระราชมารดาส่งข้าพเจ้ามาเรียนยังสำนักดาบแห่งนี้
โหล
ขออนุญาตครับ
ขอบคุณนะครับรางวัลน้ำใจจาก เอฟ ซี แล้วก็แม่ๆนะพี่ๆทุกท่านนะที่มอบให้เป็นกำลังใจให้กับน้องต้นศุภโชติครับ
ขอบคุณนะขอบคุณแม่กำนันด้วยแล้วก็ขอบคุณคุณแม่เจ้าสถานที่นี้ครับ
ครับขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับขอเวลาให้พระเอกน้องต้นนะครับ
ครับ
ลงไปรับรางวัลจากแม่ๆนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ก่อนนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ชมอยู่ด้านหน้าเวทีด้วยนะครับ และท่านผู้ชมที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ตั้งแต่ยามชนะสาจวบจนปฐมบุตร ข้าพเจ้า ยังไม่ได้วัดกับพระนครเลย ทุกครั้ง ที่องค์สมเด็จพระราชบิดาและมารดา มีความคิดถึง ก็จะส่งไปบอกให้ทหาร ส่งมาถึงข้าพเจ้า วันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน ข้าพเจ้าร่ำเรียน วิชาเพลงดาบเพลงทวนสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะนิวัตกับพระนคร เพื่อทำตามคำสั่งองค์สมเด็จพระราชบิดาและมารดาแต่ก่อนที่จะกลับนั้นต้องไปหาเพื่อนรักนั่นก็คือบุญทิ้งเป็นเพื่อนร่วมสำนักดาบเดียวกันอยู่กันมาตั้งแต่เยาว์จนเนี้ย จนตอนเนี้ยโตเป็นหนุ่มแล้ว ถ้าหากว่า บุญทิ้งตกลงปรงใจจะเดินทางไปกับเราเข้าสู่เมืองก็อยากจะให้บุญทิ้งนั้นไปเป็นทหารภายในเมืองกับเราเลยเพราะชีวิตของบุญทิ้งน่ะเป็นเด็กกำพร้าน่าสงสารวันนี้ไปหาบุญทิ้งจะดีกว่า มา ละเวย มา ละวะ มาแต่ของเขานะของเราไม่มา มา ละเวย มา ละวะ มาแต่ของเขานะของเราไม่มาแม่ช่อมากอกชะโอแม่ดอกมาไฟ มาคอยขวัญใจ จนถึงตีห้าแม่ช่อมากอกชะโอแม่ดอกมาไฟ มาคอยขวัญใจ จนถึงตีห้าพี่มาทุกคำนะพี่ก็รำทุกคืนถ้ารักคนอื่นนะพี่ก็คงไม่มา พี่มาทุกคำนะพี่ก็รำทุกคืนถ้ารักคนอื่นพี่ก็คงไม่มา
จากเสียงร้องและอ่อนหวาน จากน้องต้นศุภโชติครับ ครับพี่น้องแฟนชมที่เคารพ